คิดยกกำลังสองวันนี้มาติดตามเรื่องที่กำลังเกิดคำถามกันมากนะคะว่าคุ้มค่าหรือไม่กับการกู้เงิน2ล้านล้านบาทมาพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานของประเทศโดยเฉพาะโครงการรถไฟความเร็วสูงค่ะวันนี้คุยกับอาจารย์สมเกียรติตั้งกิจวานิชประธานสถาบันวิจัยเพื่อการพัฒนาประเทศไทยค่ะอาจารย์นะคำถามแรกเลยควรจะมีไหมคะรถไฟความเร็วสูงในไทย
อันนี้ก็เป็นคำถามที่สำคัญมากๆนะครับแล้วก็การกู้เงิน2ล้านล้านของรัฐบาลนะครับที่กำลังกฎหมายอยู่ในสภากำลังจะออกมานี่นะครับก็คุยกันเรื่อง2ล้านล้านบาทและจำนวนมากนะครับเป็นงบประมาณที่เกี่ยวข้องกับรถไฟความเร็วสูงครับนี่คือ รายละเอียดของโครงการ2ล้านล้านบาทนะครับ ในจำนวนนี้ 83% เป็นการขนส่งทางรางนะครับพูดง่ายๆก็คือบรรดารถไฟทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นรถไฟความเร็วสูงนะครับรถไฟรางคู่นะครับหรือว่ารถไฟเชื่อมระหว่างกรุงเทพกับจังหวัดใกล้เคียงนะครับแต่ข้อที่น่าสังเกตที่สำคัญก็คือ 73% ของโครงการเหล่านี้ของ2ล้านล้านนี่นะครับ ยังไม่มีความพร้อมในการดำเนินการเพราะว่ายังไม่ได้ศึกษาความเป็นไปได้ว่าคุ้มค่าหรือไม่และยังไม่ได้ทำการศึกษาผลกระทบด้านสิ่งแวดล้อมนะครับมีเพียง
ค่ะ
25-26% เท่านั้นเองที่พร้อมดำเนินการได้เลยและจำนวนที่ยังไม่ได้พร้อมดำเนินการนี้นะครับก็คือโครงการรถไฟความเร็วสูงซึ่งมีงบประมาณค่อนข้างเยอะนะครับประมาณ 750,000 ล้านบาทนะครับและในจำนวนนั้นสายที่สำคัญที่สุดและใช้เงินเยอะที่สุดนะครับก็คือสายกรุงเทพเชียงใหม่ซึ่งมีงบประมาณในการก่อสร้างถึง 380,000 ล้านบาทนะครับเป็นส่วนที่ยังไม่ได้มีการศึกษาความเป็นไปได้เลย ครับรถไฟความเร็วสูงนะครับเป็นบริการที่เรียกได้ว่าคนที่จะนั่งเป็นคนที่มีสตังค์จึงไม่ใช่บริการสำหรับคนจนหรือไม่ใช่บริการสังคมเหมือนรถไฟชั้น3ทั่วไปนะครับเพราะฉะนั้นรถไฟความเร็วสูงนั้นควรจะต้องคุ้มค่าแล้วก็เลี้ยงตัวเองให้ได้นะครับ
ค่ะอีกด้านหนึ่งถึงเลี้ยงตัวเองไม่ได้แต่ว่าก็สร้างประโยชน์ทางอ้อมมหาศาลอันนี้คงต้องตอบคำถามว่าจริงหรือเปล่านะคะ
ก็คงต้องคิดกันนะครับที่พูดถึงประโยชน์ทางอ้อมนะครับที่พูดว่าจะช่วยพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ช่วยทำให้ที่ดินมูลค่าเพิ่มขึ้นช่วยสร้างความเจริญ ต่างๆนะครับทำให้เกิดการท่องเที่ยวนั้นมักจะพูดกันไปนะครับที่สำคัญก็คือจะจริงหรือไม่จะต้องมีการศึกษาความเป็นไปได้ความคุ้มค่าทางเศรษฐกิจนะครับความคุ้มค่าทางการลงทุนว่าเป็นอย่างนั้นจริงหรือเปล่าจะมาพูดกันลอยๆไม่ได้นะครับปัญหาก็คือการศึกษาความเป็นไปได้ในประเทศไทยและในต่างประเทศโดยส่วนใหญ่นะครับจะมีความคาดเคลื่อนเยอะนะครับภาพนี้นะครับท่านจะเห็นว่าถ้ามีการคาดการณ์นะครับว่าโครงการต่างๆลงทุนไปเท่าไหร่สมมติว่าลงทุนไป100นะครับปรากฏว่าถ้าเป็นรถไฟนะครับจะมีการลงทุนกันจริงๆ144นะครับนั่นก็คือเกินกว่าที่คาดไว้เกือบ 40-50% นะครับต้นทุนสูงเกินจริงถ้าไปสร้างสะพานสร้างอุโมงค์ต้นทุนก็สูงเกินนั้นเช่นเดียวกันกรณีสร้างถนนนั้นก็จะเกินจริงแต่เกินจริงไม่มากกรณีของรถไฟที่ต้นทุนเกินจริงเยอะอาจจะเป็นเพราะว่า การคาดการณ์เรื่องของรถไฟคาดการณ์ได้ยากนะครับเพราะรถไฟเป็นโครงการที่ไม่ได้มีเยอะเหมือนกับถนนแล้วก็เรื่องของการสร้างสะพาน ส่วนใหญ่ มักจะไปคาดการณ์ด้วยนะครับว่าจะมีคนใช้คนนั่งรถไฟสูงเกินจริงด้วยเช่นกรณีของโครงการรถไฟทั่วไปคาดการณ์ว่าจะได้มีผู้โดยสาร100ปกติจะมีผู้โดยสารเหลือเพียง48คน49คนเท่านั้นเองนะครับกรณีของ Airport Link ของประเทศไทยเช่นเดียวกันนะครับคาดการณ์กันไว้ตั้งแต่ก่อนสร้างนะครับว่าจะมีคนใช้ต่อวันนะครับถึง 96,000 คนนะครับใช้จริงๆมีเพียง ของปีที่แล้วนะครับมีเพียง 40,000 คนต่อวันเท่านั้นเอง
ไม่ถึงครึ่งนะคะ
เพราะฉะนั้นไม่ถึงครึ่งของโครงการถ้าจะดูรถไฟความเร็วสูงว่าคุ้มค่าต่อการลงทุนหรือไม่ก็จะมีหลักเกณฑ์ดังต่อไปนี้นะครับอย่างแรกก็คือระยะเวลาในการเดินทางนะครับจะต้องตกประมาณ3ชั่วโมงนะครับรถไฟความเร็วสูงก็จะวิ่ง200ถึง150 250 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเพราะฉะนั้นระยะทางที่เหมาะสมของรถไฟความเร็วสูงก็คือ600ถึง750 กิโลเมตรนะครับอย่างที่2ก็คือจะต้องมีปริมาณผู้โดยสารปีแรกเลยนะครับอยู่ที่ประมาณ9ล้านเที่ยวต่อปีนะครับนั่นก็คือไปก็นับ1กลับก็นับ2นะครับนับไปอย่างนี้ถ้าได้ถึง9ล้านเที่ยวนะครับก็จะเป็นปริมาณที่เลี้ยงตัวเองกันได้นะครับเรื่องที่3นะครับรถไฟความเร็วสูงควรจะต้องเชื่อมต่อกับเครือข่ายรถไฟที่มีอยู่เพื่อความสะดวกในการเดินทางการขนส่งกันนะครับและสุดท้ายนะครับองค์กรบริหารจัดการจะต้องมีประสิทธิภาพนั่นก็คือการรถไฟของประเทศต่างๆที่จะทำรถไฟความเร็วสูงได้สำเร็จนั้นจะต้องเป็นองค์กรที่มีประสิทธิภาพและมีความโปร่งใสนะครับ
ตรงนี้น่าคิดนะคะอาจารย์ว่าจะต้องเราจะได้ติ๊กถูกกันกี่หัวข้อนะคะสำหรับโครงการที่นำเสนอในไทย
ครับก็ขอให้ดู ผลคร่าวๆนะครับกรณีของประเทศไทยนะครับปัจจัยที่รถไฟความเร็วสูงจะคุ้มค่าในการลงทุนหรือไม่นะครับอย่างแรกใช้เวลา3ชั่วโมงระยะทาง600ถึง750กิโลเมตรหรือไม่แผนที่รัฐบาลจะสร้างรถไฟความเร็วสูงนะครับคุณณัฐาก็จะมีกรุงเทพเชียงใหม่นะครับ699กิโลเมตรเพราะฉะนั้นเข้าข่าย
อันนี้เข้าข่าย
นะครับ
ค่ะ
กรุงเทพหนองคายแต่ว่าจะสร้างช่วงแรกไปถึงแค่นครราชสีมาเป็นรถไฟสายด้วนๆนะครับ269กิโลเมตรตรงนี้ระยะทางใกล้เกินไปเปิดมาจะขาดทุนนะครับกรุงเทพระยองแต่สร้างแค่พัทยา154กิโลอันนี้ก็ใกล้เกินไปขับรถเร็วกว่านะครับและกรุงเทพประดังเบซาแต่ช่วงแรกจะสร้างเพียงกรุงเทพหัวหิน188กิโลเมตรซึ่งก็สั้นเกินไปเพราะฉะนั้น
ตรงนี้คนคงถามว่าเอ๊ะขับรถไปง่ายกว่าเยอะเลยนะคะ
ก็จะขับรถไปแล้วง่ายกว่านะครับรถไฟความเร็วสูงถ้าจะสร้างขึ้นมาในสายเหล่านี้ก็จะมีเพียงกรุงเทพเชียงใหม่เท่านั้นนะครับที่อาจจะคุ้มค่าแต่ว่านะครับต้องมาดูข้อที่2ด้วยข้อที่2ก็คือจะต้องมีผู้โดยสารประมาณ9ล้านเที่ยวต่อปีนะครับถ้าเรามาดูว่าผู้โดยสารกรุงเทพเชียงใหม่ที่ไปมากันเยอะๆแล้วน่าจะมีกำลังจ่ายสำหรับขึ้นรถไฟความเร็วสูงก็คือคนที่นั่งเครื่องบิน ปริมาณผู้โดยสารนั่งเครื่องบินนะครับกรุงเทพเชียงใหม่ปัจจุบันนี้อยู่ต่ำกว่า 5 ล้านคน ปีที่แล้วอยู่ที่4 ล้าน5แสนคนนะครับเพราะฉะนั้นจุดนี้เป็นจุดที่ยังก้ำกึ่งอยู่นะครับว่ากรุงเทพเชียงใหม่จะคุ้มได้หรือไม่ ถ้ารวมผู้โดยสารที่ไปกรุงเทพพิษณุโลกและก็เมืองที่อยู่ระยะทางต่างๆ รวมๆแล้วอาจจะพอก้อมแก้มไปได้ต้องศึกษากันให้ดีนะครับประเด็นที่3นะครับต้องมีการเชื่อมโยงกับเครือข่ายรถไฟปกติ ซึ่งปัญหาก็คือประเทศไทยไม่มีเครือข่ายรถไฟที่มาเชื่อมโยงกับรถไฟความเร็วสูงเลย เพราะฉะนั้นสิ่งแรกที่ควรทำกันก่อนก็คือ สร้างรถไฟรางคู่ ซึ่งเชื่อกันว่าเป็นรถไฟที่มีความคุ้มค่ามากกว่ารถไฟความเร็วสูง ความเร็วรถไฟรางคู่ก็อาจจะอยู่ประมาณ 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมง แต่ก็ถือว่าเร็วแล้วสำหรับรถไฟปัจจุบันของไทย ซึ่งความเร็วเฉลี่ยอยู่เพียง 60 กิโลเมตรต่อชั่วโมง เพราะฉะนั้นรถไฟรางคู่เป็นสิ่งที่ควรทำก่อน สุดท้ายนะครับ องค์กรที่บริหารจัดการต้องมีประสิทธิภาพ ถ้ายังเป็นการรถไฟแห่งประเทศไทยทำอยู่อย่างที่เป็นอยู่ปัจจุบัน จะไม่มีทางทำกำไรได้นะครับ อันนี้ก็เป็นเงื่อนไขสำคัญ
ดูแล้วผิดทุกข้อเลยนะคะอาจารย์ไม่เข้าข่ายเลย
ก็คงเป็นประเด็นสำคัญที่ต้องคิดนะครับว่าเราจะลงเงินหลายแสนล้านนะครับ 7-8 แสนล้าน เพื่อจะสร้างรถไฟความเร็วสูง แล้วถ้าเกิดไม่มีความคุ้มค่าจะอยู่รอดได้หรือไม่นะครับ รถไฟความเร็วสูงจะต้องเลี้ยงตัวเองให้ได้ จึงต้องศึกษาความเป็นไปได้ว่าคุ้มหรือไม่ ต้องคาดการต้นทุนให้เหมาะสมไม่สูงเกินไปนะครับ ไม่ให้ต้นทุนต่ำเกินจริง ไม่ให้รายได้สูงเกินจริงนะครับ และต้องใช้การคาดการณ์ตัวเลขสมเหตุสมผล ไม่ใช่ไปคาดการณ์ตัวเลข อัตราการเติบโตเศรษฐกิจสูงเกินไป เพื่อให้ดูมีปริมาณผู้โดยสารเยอะๆนะครับ ถ้าอย่างนั้นก็จะได้ผลที่คลาดเคลื่อนและออกมาไม่จริง เหมือนกับกรณี Airport Link นะครับ ที่สำคัญต้องเปิดเผยผลการศึกษาต่อประชาชนให้มีการตรวจสอบกัน ควรเร่งรัดโครงการที่มีความคุ้มค่ามากกว่ารถไฟความเร็วสูง ที่ชัดๆก็คือรถไฟรางคู่นะครับ ควรจะทำเป็นความสำคัญอันดับหนึ่งนะครับ และควรจะต้องปฏิรูปการรถไฟแห่งประเทศไทย หรือตั้งองค์กรใหม่ขึ้นมาบริหารรถไฟความเร็วสูง เพื่อให้โครงการนั้นเกิดขึ้นอย่างมีประสิทธิภาพครับ
เอาละค่ะขอบพระคุณอาจารย์มากค่ะ
ครับ ขอบพระคุณครับ
ทั้งหมดคือคิดยกกำลังสองสำหรับวันนี้นะคะติดตามตอบโจทย์กันต่อค่ะ